บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะส่วนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 311 นะคะแอมจัดเป็นโปรไม้ชุดฟอร์มไซส์กระถาง 5 นิ้วครึ่งมาแบ่งปัน ฟอร์มสวยแข็งแรงแล้วก็เป็นไม้จัดชุดที่สุดคุ้มมากๆค่ะ 1 ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด 3 กระถางค่ะให้ในราคาที่ 300 บาทจัดส่งฟรีได้ทั้งโอนและปลายทางค่ะตกกระถางหนึ่งไม่ถึง 100 เลยลูกค้าเพราะว่ารวมค่าจัดส่งให้ส่งฟรีนะคะลูกค้านะย้ำรอบอีกหนึ่งรอบจัดส่งให้ฟรีค่ะซื้อกี่ชุดก็ได้แต่ว่าหน้าไม้แต่ละชุดแอมจะไม่มีสำรองให้นะคะลูกค้านะอย่าลืมสำรองชุดในใจมาไว้ด้วยนะคะเพื่อชุดที่เราตั้งใจจะซื้ออาจจะมีลูกค้าท่านอื่นนะคะรับไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะอย่าลืมสำรองไว้สักหนึ่งชุดนะคะ การทำคลิปนี้นะคะแอมถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันอังคารที่ 19 พฤศจิกายนค่ะจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะวันพุธที่ 20 พฤศจิกายนนั่นเองค่ะการจัดส่งไม้ฟอร์ม 5 นิ้วครึ่งแอมก็ส่งทั้งกระถางให้เหมือนเดิมนะคะขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยค่ะแล้วก็ช่องทางติดต่ออยู่ที่มุมล่างด้านซ้ายมือนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 083-0541875 ค่ะบ้านนะบอนสีค่ะ หรือลูกค้าอาจจะแคปรูปนะคะ QR code แล้วไปสแกนเพิ่มเพื่อนก็ได้หรือจะเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรก็ได้ใครไม่มีไลน์ทำไลน์ไม่เป็นก็โทรตรงมาได้ที่เบอร์โทรนะคะแต่อย่าลืมสำรองชุดไว้ในใจด้วยนะคะชี้แจงรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะไม่รอช้านะคะเดี๋ยวแอมพาไปรับชมนะคะไม้สวยๆทั้ง 10 ชุดใน EP ที่ 311 นี้กันเลยค่ะเริ่มกันที่หน้าไม้ในชุดที่1นะคะสำหรับต้นแรกเลยที่แนะนำนะคะต้นนี้มีชื่อว่าหลวงปู่ทิมค่ะแล้วก็ต้นที่2นะคะอ่างศิลาค่ะตัวนี้เป็นไม้ใบไทยนะคะโทนสีชมพูสวยๆเม็ดแดงเด่นๆเลยฟอร์ม 5 นิ้วครึ่งทุกกระถางนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเทพสายรุ้งค่ะจะเป็นตัวแผลงนะจะเป็นตัวด่างเหลืองค่ะลูกค้าฟอร์ม 5 นิ้วครึ่งค่ะหน้าไม้ทั้ง3ต้นนี้อยู่ในชุดที่1ค่ะ แนะนำหน้าไม้ในชุดที่2นะคะเสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะพอดีว่าพ่อบ้านแอมตัดหญ้าอยู่ข้างๆสวนนะคะต้นนี้ลูกค้าจ๋าฉัตรธินกรค่ะเป็นไม้นะคะลายใบยิ่งโตยิ่งด่างสวยค่ะลายใบเริ่มขึ้นชัดเจนแล้วนะฟอร์ม 5 นิ้วครึ่งค่ะชุดนี้เลี้ยงนอกตู้ได้แล้วก็ไม้ด่างลายปลาคาร์ฟต้นนี้ค่ะเจ้าปอแก้วอยู่ในฟอร์มกระถาง 5 นิ้วครึ่งค่ะแล้วก็ต้นนี้ลูกค้าจ๋ามีชื่อว่ามณีล้อมเพชรจะเป็นด่างชมพูค่ะฟอร์มเสมอกันเลยนะระดับความสูงอยู่ที่ประมาณ 18 เซนฟอร์ม 5 นิ้วครึ่งค่ะ หน้าไม้ทั้ง 3 ต้นนี้อีกรอบหนึ่งนะคะอยู่ในชุดที่ 2 ค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่ 3 ค่ะสำหรับชุดนี้ก็จะเน้นเป็นไม้ใบไทยโชว์เม็ดสวยๆนะคะมีอะไรบ้างลูกค้าต้นนี้ใหญ่นะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะมนสวรรค์1กระถางค่ะฟอร์มสูงแล้วนะคะลูกค้าคุ้มมากไม้ชุดนะคะแล้วก็ต้นนี้ค่ะธาตุบางแก้วตัวนี้คือพื้นสีเขาจะเป็นน้ำตาลเข้มๆนะคะสีสวยนะดูอีกรอบหนึ่งจะเป็นน้ำตาลเข้มๆค่ะสายดุนะคะตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นหน้าเข้มคือเขาจะไม่เป็นหน้าหวานธาตุบางแก้วตัวนี้น่าเล่นค่ะแอมชอบตัวเนี้ย ลูกค้าต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเมืองสยามค่ะเป็นไม้ใบไทยโทนสีออก น้ำตาลอมแดงค่ะตัวนี้สวยใบหนามากลูกค้านะคะถ้าใครชอบไม้โชว์เม็ดจัดเลยค่ะหน้าไม้ทั้ง3ต้นอยู่ในชุดที่3ค่ะมาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่4ทั้ง3ต้นนะคะลูกค้าตัวนี้มีชื่อว่าทิพวารีค่ะเป็นไม้โทนสีแดงใบหนาใบแข็งค่ะฟอร์ม5นิ้วครึ่งต้นสูงแล้วนะสูงเกือบฟุตค่ะแล้วก็ไม้ป้ายนะคะสวยๆที่แอมจัดให้ค่ะลูกค้าตัวนี้จะเป็นป้ายออกอมชมพูนะแล้วก็มีความป้ายน้ำตาลทับนะคะเมืองนครชุมค่ะโทนสีหวานป้ายเข้มตัวนี้สวยมากน่าเล่นนะคะแล้วก็ไม้โชว์เม็ดพันดาวฟอร์ม5นิ้วครึ่งค่ะ ชุดนี้ก็สวยนะคะลูกค้านะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะเป็นไม้ไซส์ที่แข็งแรงนะคะฝากหน้าไม้ทั้ง3ต้นนะคะในชุดที่ 4 ไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่ 5 ค่ะได้ไม้ด่างและไม้ป้ายไปอย่างละต้นนะคะแนะนำตัวนี้ก่อนไม่ด่างไม่ป้ายแต่กัดแดงสวยค่ะมีชื่อว่าปราสาททองฟอร์ม5นิ้วครึ่งลูกค้าตัวนี้จะกัดแดงเลี้ยงนอกตู้ได้ทุกต้นค่ะแล้วก็ตัวนี้ค่ะนางรากสดเทวีต้นสูงมากลูกค้าแพ็คยากอยู่นะคะฟอร์มสูงนางรากสดเทวีแล้วก็ตัวนี้ค่ะณเมืองนนท์ด่างสวยๆ1กระถางค่ะ ฝากนะคะหน้าไม้สุดคุ้มทั้ง3ต้นในชุดที่5ไว้พิจารณาด้วยนะจ๊ะ มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่6นะคะลูกค้าหน้าไม้ชุดที่6ก็สวยนะคะได้งานกอไป1กระถางนะแนะนำงานกอก่อนแล้วกันค่ะตัวนี้เป็นลูกไม้ลูกค้าโทนสีชมพูค่ะสวยนะตัวนี้ค่ะเอาไปทำงานกอได้เลยฟอร์ม5นิ้วครึ่ง1กระถางมี2ต้นค่ะนะคะกำลังแบบว่าเป็นกอสวยนะคะลูกค้าแล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นไม้ยุคกลาง จะกัดแดงกระดูกเขาจะมีความอมเหลืองนะคะตัวนี้ค่ะ3วังกัดแดงสวยค่ะเป็นไม้ทรงคอมแพคไม่สูงไม่โยงนะคะสวยนะตัวนี้น่าเล่น แล้วก็ไม้ด่างที่จัดให้นะคะตัวนี้คือ เศรษฐีพันล้านหน้าแดงค่ะฟอร์ม5นิ้วครึ่งได้ต้นเล็กๆไปด้วยลูกค้านะคะคุ้มนะฝากหน้าไม้สวยๆทั้ง3ต้นในชุดที่6ไว้ด้วยจ้ามาต่อกันที่รายการชุดที่7นะคะชุดที่7ก็สวยฟอร์ม5นิ้วครึ่งอีกเหมือนกันค่ะตัวนี้นะคะลูกค้านารักเอ่ยค่ะตัวนี้ใบใหม่นะคะด่างเหลืองมาสวยแล้วฟอร์ม5นิ้วครึ่งค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะรักเอ่ย1กระถางแล้วก็แดงทั้งใบค่ะตัวนี้คือมีชื่อว่าสิริพรนะคะเป็นไม้ทรงคอมแพคกัดแดงอย่างเดียวฟอร์ม5นิ้วครึ่งนะคะถ้าใครชอบเก็บได้เลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะจะเป็นด่างชมพูค่ะลูกค้าตัวนี้เป็นหน้าเข้มตรงนี้เลี้ยงให้แตกก่อนนะจะสวยค่ะด่างชมพูนะตัวนี้นะคะ ฝากหน้าไม้สวยๆค่ะทั้ง3ต้นอีกรอบนะคะอยู่ในชุดที่7ค่ะ มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่8นะคะแนะนำต้นแรกก่อนเลยลูกค้าตัวนี้เป็นศิลาหุ้มทองแผลงนะคะจะยืนพื้นสีเขียวแล้วก็จะมีความด่างชมพู ด่างเหลืองค่ะตัวนี้นะคะน่าเล่นนะด่างสวยค่ะยิ่งโตยิ่งสวยแล้วก็ให้ต้นนี้ไปอีกหนึ่งต้นพันดาวค่ะสีขาวเม็ดแดงค่ะฟอร์มเริ่มสวยแล้วนะแล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นลูกไม้ลูกค้าจะออกโทนสีโอรสนะ ตัวนี้ยิ่งโตเขาจะขึ้นหน้าด่างสวยนะคะอารมณ์ความสูงของต้นเขาจะคล้ายๆเจ้าปอแก้ว เป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ผ่านะคะลูกค้านะชุดนี้ก็น่าเล่นค่ะโดยเฉพาะศิลาหุ้มทอง <laughs> ฝากไว้ด้วยนะคะอีกรอบนะหน้าไม้สวยๆทั้ง3ต้นอยู่ในชุดที่8ค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่9นะคะชุดที่9หน้าไม้ก็สวยลูกค้าแข็งแรงนะคะให้อับสรสวรรค์ไป1ต้นนะคะตัวนี้ป้ายแดงสวยนะฟอร์ม5นิ้วครึ่งค่ะลูกค้าแล้วก็ต้นนี้ค่ะเม็ดสวยๆพื้นสีหวานๆค่ะอ่างศิลาฟอร์ม5นิ้วครึ่งค่ะเม็ดสวยนะแล้วก็ตัวนี้กัดแดงนะคะมีชื่อว่าปราสาททองค่ะกัดแดงทั้งใบตัวนี้จะเป็นปราสาททองใบไทย ชั้นใบดกค่ะลูกค้าและใบหนามากเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันค่ะ ฝากนะคะหน้าไม้อีกหนึ่งรอบ ชุดที่9ค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่10นะคะต้นแรกที่แนะนำค่ะเศรษฐีสุพรรณฟอร์มใหญ่ๆล้นๆกระถาง5นิ้วครึ่ง1ต้น ชายชนค่ะพื้นสีขาวป้ายแดงสวยๆหลอดใหม่มาก็ป้ายแดงนะคะป้ายสวยไม่มีหลุดค่ะแล้วก็ต้นนี้ค่ะเป็นไม้ใบไทยที่เลี้ยงนอกตู้ได้ดีเม็ดเด่นๆนะคะมนสวรรค์อีกหนึ่งกระถางค่ะมาดูกันอีกรอบนะเศรษฐีสุพรรณมนสวรรค์และชายชนป้ายแดงค่ะหน้าไม้ทั้ง3ต้นนี้อยู่ในชุดที่10ค่ะหน้าไม้แต่ละชุดไม่มีสำรองนะคะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่311นะคะจัดเป็นโปรไม้ชุดสุดคุ้มนะคะฟอร์ม5นิ้วครึ่งสวยแข็งแรงไม่ควรพลาดค่ะแอมมีมาให้เลือก10ชุดแล้วก็แต่ละชุดก็จะไม่มีหน้าไม้สำรองให้ด้วยนะคะใครพลาดฝากติดตามเป็น EP หน้านะจ๊ะ การส่งของเราก็จะส่งให้วันพรุ่งนี้ค่ะวันพุธที่20พฤศจิกายน ส่งทั้งกระถางขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยค่ะเน้นย้ำอีกรอบนะคะสำหรับช่องทางติดต่อค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 083-054-1875 บ้านนะบอนสีค่ะอย่าลืมนะใครยังไม่ได้กดติดตามแอมนะคะฝากกดติดตามด้วยนะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะคะไม้สวยๆราคาเบาๆที่แอมนำมาแบ่งปันในครั้งหน้านั่นเองค่ะ ก่อนจากลากันไปแอมเชียร์ให้เก็บมากลูกค้าตัวนี้เป็นไม้ใบไทยสีสวยนะ ไม้จัดชุดเนี่ยแอมก็นำมาแบ่งปันด้วยอ่างศิลาค่ะเป็นไม้โทนสีเข้มเลี้ยงนอกตู้ได้ดีแล้วก็ใบหนาค่ะเป็นไม้ใบไทยกลึ่งใบกลม สีสวยมากนะคะที่แอมแบ่งไป อะค่ะจะเป็นหน้าแบบนี้เลยลูกค้าสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เป็นไม้ใบไทยที่ทรงใบใหญ่และหนาน่าเล่นค่ะแนะนำนะจ๊ะ ก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอมขอให้นะคะลูกค้าทุกๆบ้านนะคะมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะเจอกับแอมได้ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวเร็วนะคะ สวัสดีจ้า